สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับ พบกับ ช่องบ่าวสุริยา channel นะครับผม วันนี้ผมก็ได้มาขุดร่องนะครับ ตรงที่ผมปั่นไปประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับผมรอฝนตกมานะครับ สวัสดียามเย็นทุกท่านนะครับผม นะครับ นี่นะครับผมใช้งานแล้วอีกครั้งนะครับผม แปด อาร์ ครับผม สวยมากครับ ผมจะพามาดูตรงที่ร่องนะครับผม นี่เลยนะครับผม หลังจากที่ผมขูดแบบนี้นะครับ ก็จะมีนะครับ คนไทยครับมายายท่อยายสายน้ำหยดนะครับผม นะครับดูสิครับดูสวนนะครับ โอ้ใหญ่อลังการงานสร้างครับผม ยาวมากครับ ส่วนนี้อยู่ที่นะครับ หกร้อยไร่นะครับผม พูดเมื่อเช้านะครับว่าหกร้อยไร่นะครับแต่ผมขุดวันนี้ไม่เสร็จนะครับผม จากพรุ่งนี้นะครับทุกท่าน ครับพรุ่งนี้ เพื่อนๆคนไทยก็จะมา วิ่งสายน้ำหยดนะครับ แล้วก็มีสายน้ำหยดจะใส่ตัวนี้ครับหนึ่งเส้นนะครับแล้วก็เส้นนี้เส้นหนึ่งนะครับผมนี่แหละครับเขาเรียกว่า ร่องคู่ครับผม นี่นะครับเป็นร่องคู่นะครับผม หลังจากที่ใส่สายน้ำหยดเสร็จแล้วก็ จะมีนะครับเครื่องนะครับเครื่องฝังสายย้ำสายน้ำหยดนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับ แต่วันนี้เราจะมาดูนะครับ สามหัวนะครับที่ขูดนะครับขูดร่องนะครับผม นี่ครับตรงที่ผมปั่นนะครับ ดูสิครับผมขนาดผม ขนาดผมเหยียบนี่ โหหล่มมากนะครับทุกท่าน นี่นะครับ ร่องจะสวยนะครับทุกท่าน สายน้ำหยดจะวางตรงนี้นะครับตรงกลางนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ตรงกลางนะครับ สองเส้นนะครับทุกท่าน นี่นะครับ ร่องสวยมากครับทุกท่าน นี่เลยนะครับผม พบกับสามหัวนะครับผม สามหัวขูดนะครับ ขูดเป็นร่องกลางนะครับผมนี่นะครับ เป็น เครื่องของสตูนะครับผม ครับกับรถ John Deere นะครับ แปด อาร์ ครับผม ตัวนี้มันจะเป็นคล้ายๆกับ นะครับตัวดันตรงกลางนะครับทุกท่าน นี่ครับดันตรงกลางจะมีสามนะครับ นี่ครับผม ตัวนี้สามหนึ่งนะครับผม แล้วก็สองแล้วก็สามนะครับทุกท่าน แต่ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ครับ เป็นไม้ธรรมดาก็ได้ครับผมนี่นะครับไม้ที่หนามากนะครับ แล้วก็เจาะนะครับผมเจาะแล้วก็ใส่น็อตนะครับสี่ตัวนะครับผม เวลา ตัวที่มันดันเป็นร่องนะครับก็คือตัวนี้นะครับผมทุกท่านตัวกลางนะครับนี่นะครับผมตัวเป็นหัวหมูครับคล้ายๆกับหัวหมูนะครับทุกท่าน หนึ่งสองแล้วก็สามนะครับผมนี่นะครับ มันจะเป็นตัวที่ ขูดนะครับผม ขูดนำนำขูดน้ำร่องก่อนนะครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นหัวหมูอีกชั้นล่างนะครับที่ขูดมานะครับนี่นะครับผม เห็นไหมครับ ซึ่งดินเกินครับผม นะครับผม ขับรถอลังการงานสร้างนะครับทุกท่าน ตัวนี้ก็เป็นมันฝรั่งนะครับทุกท่าน นี่นะครับเริ่ม สวยงามแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับ ทางนู้นก็ ใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้วครับ ตัวนี้ก็งามครับผมกำลังสวยครับขึ้นครับผม โอเคครับท่านเดี๋ยวไปดูข้างบนกันเลยนะครับ หลังจากผมก็ขึ้นมานะครับ นี่นะครับทุกท่าน จะขูดเป็นแบบนี้นะครับทุกท่าน เห็นไหมครับ มันจะไปกันที่นะครับนี่นะครับสามนะครับสามหัวนะครับสามร่องนะครับไปนะครับผม นะครับ เป็นเสียงของ จี พี เอส นะครับ นะครับผมจะเป็นร่องแบบนี้มาเลยคู่กันเลยร่องคู่ร่องคู่เลยนะครับทุกท่าน นะครับ ทำสวนมันแกวครับทุกท่าน นี่นะครับสวนมันแกวครับ ตัวที่สายน้ำหยดแท้จริงนะครับตัวนี้ครับเป็นร่องคู่นะครับผม ผมก็วิ่งไปตามนะครับวิ่งไปตามร่องที่ผมปั่นนี่นะครับนี่นะครับทุกท่าน เห็นไหมครับ ผมไปทีละสามร่องนะครับทุกท่าน คันใหญ่ครับ ผมสายต่อรอบนี่คือวันนี้นะครับก็คือผม ตั้งรอบแค่พันเจ็ดนะครับ รอบของมันนะครับนี่ผมใส่จำนะครับ แล้วก็ผมปรับให้พันเจ็ดครับตัวนี้ผมวิ่งในถนนนะครับผม จะเป็นระบบของ จี พี เอส นะครับทุกท่าน นี่นะครับ นะครับตัวที่ผม ใช้มาอยู่ที่นะครับสามสิบเก้ากิโลเมตรนะครับ ครับผม สามสิบเก้าแล้วครับกิโลเมตรแล้วนะครับผม จะถึงสี่สิบแล้วครับ นี่นะครับทุกท่าน ดูสวนนะครับ ใหญ่ยาวมากครับผมทุกท่าน ยาวเกินครับ สวนเล็กๆไม่มีครับผมมีแต่สวนใหญ่ๆอย่างนั้นครับ ดูมันฝรั่งเนี่ยผมปลูกไว้นะครับนี่นะครับผมปั่นไว้นะครับ แล้วก็ปลูกนะครับผมมีแต่สวนใหญ่ๆอย่างนั้นนะครับทุกท่าน ครับมาสามหัวสามหัวนะครับทุกท่าน เป็นไซส์ระบบ แบบยกนะครับเป็นระบบไฮดรอลิกนะครับทุกท่าน สองฝั่งนะครับคือสองเส้นนะครับผม แบบนี้เลยครับผม ร่องนะครับจะร่องจะสวยครับทุกท่านเวลาฝัง เราฝังสายยางนี่ก็ จะสวยแล้วครับ ฝังสายยางเสร็จแล้วก็ รอนะครับ แล้วก็เช็คน้ำนะครับทุกท่านเช็คน้ำให้เรียบร้อยแล้วก็ รอมาเจาะครับผมเจาะเป็นรูๆนะครับ เจาะเป็นรูๆแล้วก็มี แขกหรือว่าอาหรับนะครับต้องมา มาดำเบี้ยมันนะครับผม จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราสีนี่จะสวยมากนะครับถ้าถ้าเราฝังสายน้ำหยดนะครับทุกท่าน นะครับถ้าผมตัวที่ไปดู อี พี ที่ผม ใส่สายน้ำหยดไอ สวนมันแกวนะครับทุกท่าน เวลาสีมันจะสวยครับ โอ้โหจะสุดแล้วครับทุกท่าน ด้านหน้านี่ก็เป็นเลดี้นะครับผม เลดี้ลูกแดงๆนะครับ นี่ปลูกเยอะมากครับทุกท่าน นี่ก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งนะครับ นะครับทุกท่าน มาดูตอนเปิดไฟนะครับ ในยามค่ำคืนนะครับผม ตอนนี้เวลาก็ประมาณหกโมงกว่านะครับทุกท่าน ดู ไฟนะครับผม เหมือนกับสปอตไลท์เลยนะครับทุกท่าน สว่างทั่วเลยครับทุกท่าน จะทำให้ดูร่องนะครับผมจะถ่ายให้ดูรอบเลยนะรอบคันเลยนะครับทุกท่าน นี่สิครับ สุดยอดเลยครับทุกท่าน ดูไฟนะครับทุกท่าน สว่างทั่วเลยครับทุกท่าน นี่แหละครับ ผมเปิดไฟสูงนะครับทุกท่านในซ้ายใน ในสวนนะครับผมเพราะว่าต้องการมองเห็นนะครับ นะครับ ตาไฟสวยมากครับทุกท่าน เป็นสปอตไลท์เลยครับทุกท่าน เราได้ไปดูการทำงานในข้างบนนะครับ ว่า กลางคืนจะไถได้มองเห็นไหมครับนะครับ ดูนะครับผม นี่นะครับทุกท่านผมได้มาขึ้นข้างบนแล้วนะครับ เห็นไหมครับผม ไฟเนี่ย ทั่วเลยครับในพื้นที่นี้นะครับผม ในระยะสิบเมตรเนี่ยถึงนี่นะครับผม สิบเมตรยี่สิบเมตรสิบเมตรนะครับตรงฝั่งนะครับสิบเมตรนะครับตรงละสิบเมตรนะครับผม ดูด้านหน้านะครับทุกท่านนี่นะครับเห็นไหมครับ สว่างมากครับทุกท่าน นี่ครับ ดูรอบข้างนะครับผม เห็นหมดเลยครับ เพราะว่ามันสว่างมากนะครับทุกท่าน ดูนะครับ โอเคนะครับทุกท่านฝากทุกท่านติดตามรับชมด้วยนะครับ ฝากช่องบ่าวสุริยา Channel ด้วยนะครับทุกท่าน ให้ไปถึง หนึ่งพัน subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับ